ยานลำนี้ไม่ได้พาคุณท่องไปในสถานที่แห่งความว่างเปล่า ที่ทั้งสวยงามและน่าพิศวง หรือเป็นที่รู้จักกันดีในชื่ออวกาศแต่อย่างใด แต่ทว่า ยานลำนี้มันพาคุณไปไกลยิ่งกว่านั้น มันพาคุณไปยังจุดดำมืดที่อยู่ในห้วงลึกที่สุดของจิตใจมนุษย์ ความบ้าคลั่ง ความโหดร้าย และความวิปลาสที่ซึ่งซ่อนอยู่ภายในจิตใจของมนุษย์แต่ละคนนั้น ได้ถูกยานลำนี้ปลดปล่อยออกมาสู่โลกภายนอก ซึ่งนั่นทำให้ยานทั้งลำได้กลายเป็นดั่งความชั่วร้ายอันแสนบริสุทธิ์ ที่ลอยอยู่ท่ามกลางอวกาศอันว่างเปล่าไปในทันที สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม The Codex นะครับ วันนี้เป็นคิวของอีกหนึ่งภาพยนตร์เขาคลาสสิกในตำนาน แต่ก่อนจะไปรับชมข้อมูลกันผมขอทุกท่านคนละ1ไลค์นะครับ หรือถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่เนี่ยก็สามารถกด Subscribe พร้อมกับกดกระดิ่งเอาไว้ได้ ถ้าใครพร้อมแล้วก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิดีโอสรุปข้อมูล Event Horizon ผ่านนรกสุดขอบฟ้า บันทึกเล่มนี้จะพาคุณไปทำความรู้จักกับเหล่าตัวละครจากทั่วทุกสารทิศ ไม่ว่าจะเป็นเกม การ์ตูน ภาพยนตร์ หรือ fiction ต่างๆ นี่คือ The Codex บันทึกพิศวง Event Horizon นะครับหรือว่าผ่านนรกสุดขอบฟ้าในชื่อไทยนั้นเป็นภาพยนตร์ไซไฟอวกาศ ที่กำกับโดยพอล W.S. Anderson นะครับ และได้2ดาราชั้นนำอย่างลอเรนฟิชเบิร์นนะครับหรือที่รู้จักกันดีในบทของมอร์เบียสในภาพยนตร์ชุด The Matrix นะครับ แล้วก็แซมนิวนะครับหรือที่รู้จักกันดีในบทของอลันแกลนในภาพยนตร์ชุด Jurassic Park ชื่อหนัง Event Horizon เนี่ยยังไปพ่วงกับเหตุการณ์ทางวิทยาศาสตร์ในชื่อเดียวกันอีกด้วยนะครับ ก็จะไปดูข้อมูลต่างๆของภาพยนตร์เนี่ยเรามาเริ่มจากการทำความรู้จักกับชื่อของมันก่อนดีกว่านะครับ Event Horizon ครับหรือขอบฟ้าเหตุการณ์ในภาษาไทยเนี่ยมันคือขอบเขตของปรุภูมิเวลานะครับหรือ Space Time หรือกาลอวกาศที่เรารู้จักกันดีนะครับ มันเป็นจุดที่ซึ่งบรรดาเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นภายในนั้นเนี่ยจะไม่สามารถรับรู้ได้จากภายนอกด้วยประการทั้งปวง กล่าวคือ Event Horizon เนี่ยคือจุดที่ไม่มีทางหวนกลับมาได้ จุดที่เมื่อย่างกลายเข้าไปแล้วคุณจะไม่สามารถหนีจากมันได้ และไม่มีใครที่จะสามารถช่วยคุณหรือแม้กระทั่งรับรู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณได้เลย ถ้าใครมีโอกาสได้รับชม Event Horizon มาแล้วเนี่ยเหตุการณ์ในภาพยนตร์มันค่อนข้างที่จะเข้ากับคอนเซปต์ของขอบฟ้าเหตุการณ์มากเลยทีเดียวใช่ไหมครับ ต่อจากนี้ไปนะครับจะเป็นการสปอยเนื้อหาของ Event Horizon นะครับถ้าท่านผู้ชมไม่อยากโดนสปอยเนี่ยก็สามารถกดปิดคลิปนี้ไปก่อนได้เลยนะครับ ในปีคริสตศักราชที่ 2047 นะครับกลุ่มเหล่านักบินอวกาศของยานที่มีชื่อว่า Lewis and Clark ได้ถูกส่งไปสืบสวนและเก็บกู้ซากยานอวกาศยักษ์ลำหนึ่งที่มีชื่อว่า Event Horizon โดยมีดร.วิลเลียมเวียร์ผู้ที่เป็นนักออกแบบยาน Event Horizon ไปด้วย ตามข้อมูลที่เหล่าลูกเรือลูอิสแอนด์คลาร์กได้รับ ยาน Event Horizon คือยานที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ในการสำรวจอวกาศ แต่ทว่าจริงๆ แล้วยานลำนี้ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ในการเดินทางสำรวจอวกาศแต่อย่างใด จริงๆ แล้วยาน Event Horizon ถูกรัฐบาลสร้างขึ้นมาอย่างลับๆ เพื่อใช้ในการทดลองการเดินทางในความเร็วที่มากกว่าแสงผ่านการบิดเบือนของแรงโน้มถ่วง ยาน Event Horizon นั้นมีจุดหมายในการไปเยือน Proxima Centauri ดาวฤกษ์ขนาดเล็กที่อยู่ใกล้ระบบสุริยะของเรามากที่สุด ซึ่งห่างจากดวงอาทิตย์ในระบบสุริยะของเราอยู่ 1.3020 พาเซก หรือคิดเป็น 4.2 ปีแสง แต่อย่างไม่ทันตั้งตัว Event Horizon ได้ปรากฏขึ้นมาอีกครั้งในวงโคจรของดาวเนปจูนหลังจากที่หายไปเป็นเวลากว่า 7 ปี ลูกเรือลูอิสแอนด์คลาร์กภายใต้การนำของกัปตันมิลเลอร์ ได้ลองตรวจหาสิ่งมีชีวิตที่หลงเหลือภายใน Event Horizon ดู แต่ก็ต้องแปลกใจกับผลลัพธ์ที่คอมพิวเตอร์ได้พบ มันสามารถตรวจพบสิ่งมีชีวิตได้ทั่วทั้งยาน หลังเหล่าบรรดาลูกเรือได้ขึ้นไปบนยาน Event Horizon พวกเขาได้พบเจอกับเบาะแสและเหตุการณ์ประหลาดที่ยากจะเข้าใจมากมาย โดยเริ่มจากลูกเรือคนหนึ่งที่มีชื่อว่าจัสติน เขาได้เข้าไปยังห้องเครื่อง และได้พบกับกลไกประหลาดบางอย่างที่อยู่ภายใน กลไกนั้นมันได้เปิดขึ้นมาเองหลังจากที่จัสตินได้ก้าวเข้ามาในห้อง มันได้เปิดประตูมิติขึ้นมา ความสงสัยเหนือสิ่งอื่นใด จัสตินได้เดินเข้าไปใกล้ประตูมิตินั้น และเขาก็ถูกดูดเข้าไปในประตูมิตินั้นในที่สุด จากการที่ประตูมิติถูกเปิดออก จึงทำให้มันปลดปล่อยพลังงานไปทั่วทั้งยาน และทำให้ยานลูอิสแอนด์คลาร์กที่จอดเทียบท่าอยู่นั้น ถูกผลกระทบจนทำให้เกิดความเสียหายขนาดใหญ่ จัสตินได้ถูกคูเปอร์หนึ่งในลูกเรือของลูอิสแอนด์คลาร์กช่วยได้สำเร็จ จัสตินในตอนนี้เขาไม่ต่างอะไรไปจากผัก เขาไม่ได้หลับ แต่ร่างกายของเขานั้นไม่มีปฏิกิริยาการตอบสนองใดๆ คูเปอร์ได้เล่าถึงเหตุการณ์ในตอนที่เขาเข้าไปช่วยจัสติน เขาบอกว่าตัวเขานั้นเห็นจัสตินเดินออกมาจากอะไรบางอย่าง ในแกนกลางของเครื่องปั่นแรงดึงดูด ด้วยเหตุนั้นเอง จึงทำให้ดรเวียนั้นต้องจำใจบอกถึงความลับของยาน Event Horizon ในที่สุด แท้จริงแล้ว ยาน Event Horizon นั้นถูกสร้างขึ้นมาเพื่อจุดประสงค์ในการเดินทางด้วยความเร็วที่มากกว่าแสง ผ่านการปั่นแรงดึงดูดเพื่อสร้างประตูมิติสำหรับเดินทางขึ้น กัปตันมิลเลอร์ได้สั่งปิดตายห้องเครื่องในทันที แม้ดรเวียนั้นจะยืนยันเสียงแข็งว่าสิ่งประดิษฐ์ของเขานั้นไม่มีอันตรายแต่อย่างใด หลังจากนั้นไม่นานเหล่าบรรดาลูกเรือของลูอิสแอนด์คลาร์กได้พบกับภาพหลอนจากอดีตของตนเองมากมาย ในเวลานั้นสมิธหนึ่งในลูกเรือของลูอิสแอนด์คลาร์กได้นั่งคุยกับกัปตันมิลเลอร์ของเขา เขาได้บอกว่า ข้อความภาษาลาติน Liberate me ที่เขาแปลไปว่าช่วยฉันด้วยนั้น จริง ๆ แล้วเขาแปลผิด ข้อความนั้นมันไม่ใช่ Liberate me แต่เป็น Liberate tu te me ex inferis ซึ่งแปลว่าจงช่วยตัวเจ้าเองจากขุมนรก ในขณะเดียวกัน ดร.เวียผู้ที่รักยานลำนี้เปรียบเสมือนลูกของตนเอง ได้ถูกพลังบางอย่างปั่นหัว ให้พายาน Event Horizon ลำนี้พร้อมทั้งลูกเรือของลูอิสแอนด์คลาร์กกลับไปยังมิติที่ตัวยานเคยจากมา ดร.เวียได้ทำการระเบิดยานลูอิสแอนด์คลาร์กทิ้ง และสังหารลูกเรือลูอิสแอนด์คลาร์กที่เข้ามาขัดขวางเขา เขาระเบิดคูเปอร์ส่งเขาออกไปนอกอวกาศ แต่ว่าคูเปอร์นั้นก็ใช้ไหวพริบของตนเอง สามารถเจาะถังอากาศของเขาและบินกลับเข้ามายัง Event Horizon ได้สำเร็จ กัปตันมิลเลอร์ได้เข้ามาขัดขวางระหว่างที่ดร.เวียนั้นกำลังนำยานกลับไปยังที่ที่มันจากมา เขาได้บอกกัปตันมิลเลอร์ไปว่า ตัวเขาประเมิน Event Horizon ต่ำไป ตัวมันนั้นไปได้ไกลกว่าสิ่งที่เขาเคยนึกฝัน ยาน Event Horizon นั้นได้ก้าวผ่านมิติของวิทยาศาสตร์ไปแล้ว มันได้ไปยังมิติที่เกินกว่ามนุษย์จะสามารถเข้าใจได้ และเมื่อมันได้กลับออกมา Event Horizon ในตอนนี้ไม่ใช่แค่ยานอวกาศอีกต่อไป แต่ตอนนี้มันคือสิ่งมีชีวิต และในตอนนี้มันต้องการที่จะกลับไปยังมิติแห่งความมืดมิดภายในใจ มิติของความชั่วร้ายที่มนุษย์ไม่สามารถจินตนาการได้ กัปตันมิลเลอร์ใช้ปืนยิงลูกศรที่เขาติดตัวมาด้วย ยิงไปยังกระจกหน้ายาน ทำให้กระจกแตกและส่งดร.เวียไปสู่ความตายในที่สุด กัปตันมิลเลอร์และลูกเรือที่เหลืออีก2คนต้องหาทางปิดเครื่องปั่นแรงดึงดูด แต่ไม่ว่าเขาจะทำยังไง พวกเขาก็ไม่สามารถปิดมันลงได้ กัปตันมิลเลอร์จึงบอกกับลูกเรือ2คนที่เหลือ ให้ไปรอที่ส่วนหน้ายาน ส่วนตัวเขานั้นจะติดตั้งระเบิดภายในห้องเครื่อง แต่หลังจากที่กัปตันมิลเลอร์ติดตั้งระเบิดได้สำเร็จ ดร.เวียก็ได้กลับมาจากความตาย เขาได้เข้าขัดขวางกัปตันมิลเลอร์และทำให้เขานั้นเห็นถึงสถานที่ที่ตนเองนั้นเรียกว่านรก ซึ่งจริงๆแล้วนรกนั้นเป็นเพียงแค่คำคำหนึ่ง ของจริงนั้นมันชั่วร้ายและวิปริตกว่านั้นมากมายมหาศาลนัก กัปตันมิลเลอร์ได้ใช้แรงเฮือกสุดท้าย ในการกดระเบิดพลีชีพ ระเบิดตัวยานทิ้ง เหลือเพียงแต่ส่วนหัวเท่านั้น ลูกเรือลูอิสแอนด์คลาร์กทั้งสองคนที่เหลือ จึงได้ตัดสินใจเข้าสู่ cryosleep เพื่อรอการช่วยเหลืออีกครั้ง จนกระทั่ง 72 วันให้หลัง ทีมช่วยเหลือก็สามารถเข้ามาช่วยเหลือได้สำเร็จ ก่อนที่หนึ่งในสองคนนั้น จะเห็นภาพหลอนจากเหตุการณ์สุดวิปลาสที่ตนได้เจอ และภาพหลอนนั้นมันคงจะตามหลอกหลอนพวกเขาไปตลอดกาลยาน Event Horizon ครับหลังจากที่มันกลับมาจากมิติที่ในหนังเรื่องนั้นเนี่ยเรียกว่านรกเนี่ย มันก็ไม่ได้เป็นเพียงแค่ยานพาหนะธรรมดาอีกต่อไปเลยนะครับ แต่ตัวมันนั้นเนี่ยได้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตขึ้นมานะครับ นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมในช่วงแรกเนี่ยคอมพิวเตอร์ถึงสามารถตรวจจับสัญญาณของสิ่งมีชีวิตได้ทั้งลำ จากที่ผมลองไปหาข้อมูลมานะครับ ตัวยาน Event Horizon นั้นเนี่ยมีความยาวประมาณ 1,620 เมตร หรือราวๆ 1 ไมล์นะครับ ถ้าทุกท่านอยากเห็นภาพนะครับว่า 1,620 เมตรเนี่ยมันยาวขนาดไหน ตัวยาน Event Horizon ครับจะมีความยาวเท่ากับเรือไททานิก 6 ลำต่อกัน แล้วก็ตรงจุดห้องเครื่องนะครับที่เป็นห้องปั่นแรงดึงดูด จากจุดด้านล่างสุดจนถึงจุดบนสุดนั้นเนี่ยมีความสูงถึง 324 เมตร หรือก็คือความสูงจากฐานถึงจุดยอดสุดของหอไอเฟล ณ จุดทางเดินก่อนเข้าห้องเครื่องนั้นเนี่ยมันได้ถูกเรียกว่าเครื่องบดเนื้อครับ และจุดนี้เองเนี่ยมันเป็นตัวแทนของนรกทั้ง 9 ขุมในบทกลอนตอนแรกของมหากาพย์ Divine Comedy ของดันเต้ครับ ซึ่งมันเปรียบเสมือนกับทางเดินที่จะพาใครก็ตามมาที่เดินบนเส้นทางนี้เนี่ยไปสู่จุดศูนย์กลางของนรก พอพูดถึงจุดศูนย์กลางของนรกแล้วเนี่ยผมก็มักจะนึกถึงแพนดาโมเนียมนะครับในบทประพันธ์ประเภทกลอนของจอห์นมิลตันนะครับ Paradise Lost ตัวภาพยนตร์ Event Horizon นั้นเนี่ยมีความยาวทั้งหมด 96 นาทีนะครับ แต่ทว่าใน draft แรกของ Event Horizon เนี่ยมีความยาวถึง 130 นาที โดยเดี๋ยวผมจะมาเล่าฉากที่ถูกตัดบางฉากให้ฟังกันนะครับ โดยฉากแรกนั้นเนี่ยตัวหนังเขาจะอธิบายถึงภูมิหลังของจัสตินเพิ่มเติมนะครับว่าจัสตินนั้นเนี่ยหลงใหลในยาน Event Horizon มาตั้งแต่เด็กๆแล้ว นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเขาถึงตัดสินใจที่จะเดินเข้าไปใกล้เครื่องปั่นแรงดึงดูดนั้น ฉากที่2ครับกัปตันมิลเลอร์เนี่ยจะเห็นฟันที่ถูกดึงออกมานะลอยอยู่ทั่วยานเต็มไปหมดเลย ใน draft แรกนะครับยังมีการอธิบายถึงประตูมิติเพิ่มเติมนะครับแล้วก็นรกเพิ่มเติมด้วย โดยคำว่านรกในหนัง Event Horizon เนี่ยทางผู้กำกับ Paul W.S. Anderson เนี่ย ได้แรงบันดาลใจส่วนใหญ่นะครับมาจากผลงานประเภท Vision of Hell ของเหล่าบรรดาศิลปินต่างๆนะครับ ในตอนแรกครับทางผู้กำกับคิดเอาไว้ว่าสาเหตุที่ทำให้ Event Horizon ถูกสิงเนี่ยต้นตอมาจากเอเลี่ยนชนิดกาฝากรูปร่างคล้ายหนวดปลาหมึกครับ ที่เข้ามาเกาะกับตัวยาน Event Horizon หลังจากที่มันกลับออกมาจากมิติอันนั้น แต่แล้วเขาก็ต้องปัดตกไปครับเพราะว่ามันดันไปเหมือนกับเอเลี่ยนของลิลลี่สกอตมากเกินไป แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นพลังเหนือธรรมชาติในที่สุด แล้วก็ฉากที่ลูกเรือ Event Horizon สังหารกันเองเนี่ยที่ในหนังเขาใช้คำว่า Bloody Orgy นะครับ ใน draft แรกเนี่ยมันมีความยาวกว่าใน Final Cut มากเลยนะครับ แถมยังมีรายละเอียดยิบย่อยอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ในฉากห้อง cryosleep ใน draft แรกนั้นเนี่ย มันมีฉากที่ดรเวียเนี่ยจะต้องทุบกระจกด้านในออกมานะครับทำให้เลือดทะลักออกมาเต็มห้อง และระหว่างนั้นเนี่ยจะเป็นฉากที่คูเปอร์ช่วยสตาร์คหาทางหนี ซึ่งในฉากนั้นเนี่ยมันมีฉากที่ดรเวียที่ร่างกายเต็มไปด้วยเลือดเนี่ยกำลังปีนบันไดกลับหัวอยู่ด้านหลังอีกด้วยนะครับ ในฉากที่กัปตันมิลเลอร์ต่อสู้กับดรเวียภายในห้องปั่นแรงดึงดูดนะครับดรเวียเนี่ยมีบทพูดที่พูดกับกัปตันมิลเลอร์ว่ามิติแห่งความชั่วร้ายอันแสนบริสุทธิ์อยู่ ซึ่งเป็นบทพูดที่ทางผู้กำกับพอลแอนเดอร์สันเนี่ยอ้างอิงมาจากพันธสัญญาเดิมนะครับ และฉากจบของหนัง Event Horizon นะครับได้ถูกถ่ายเอาไว้ 3 แบบด้วยกัน นั่นคือแบบที่ 1 ครับ ในฉากสุดท้ายที่ทีมช่วยเหลือเข้ามาช่วยเหลือลูกเรือลูอิสแอนด์คลาร์กที่รอดมาได้ สตาร์กไม่ได้เห็นภาพหลอนของดรเวียนะครับ แต่เธอจะได้ยินเสียงกรีดร้องของลูกเรือ Event Horizon ก่อนที่คูเปอร์จะมาปลุกเธอแทน แบบที่ 2 ฉากสุดท้ายมิลเลอร์ไม่ได้สู้กับดรเวียนะครับ แต่จะเป็นผู้ชายที่ถูกไฟลุกท่วมตัวแทน และแบบสุดท้ายครับเป็นฉากที่นำแบบที่ 1 และแบบที่ 2 มารวมกัน แล้วก็ยังเป็นฉากที่ใช้ในหนังจริงอีกด้วยนะครับ แม้ว่าในช่วงเวลาที่ Event Horizon เข้าฉายเนี่ยเสียงตอบรับจะไม่ได้ดีนะครับออกไปทางแย่เลยด้วยซ้ำแต่ในปัจจุบันเนี่ย Event Horizon ก็ได้กลายเป็นหนึ่งในภาพยนตร์คัลต์คลาสสิกที่มีผู้คนชื่นชอบมากมายเลยนะครับ และในปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีข่าวว่า Event Horizon จะมีทีวีซีรีส์ด้วยนะครับ โดยจะเป็น Exclusive ให้กับ Amazon Prime Video นะครับแต่ทว่าข้อมูลต่างๆนั้นเนี่ยก็ยังคงมีน้อยมากเลยนะครับ ขนาดชื่อผู้กำกับเองเนี่ยยังไม่มีเลย แต่สำนักข่าวต่างประเทศเนี่ยคาดว่าตัวผู้กำกับน่าจะเป็นอดัมวินการ์ดนะครับผู้กำกับเดียวกับที่กำกับภาพยนตร์เรื่อง Godzilla vs Kong นะครับ ได้ยินผมพูดว่าหนังเขาเนี่ยบางคนก็อาจจะสงสัยกันครับว่ามันคืออะไร ตามความเข้าใจของผมนะครับเขาเนี่ยมันแปลว่าลัทธิ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าหนังเขาเนี่ยมันจะเป็นหนังที่เกี่ยวกับลัทธินะครับ หนังเขาเนี่ยคือภาพยนตร์ที่มีทั้งคนชอบแล้วก็ไม่ชอบนะครับ แต่กลุ่มคนที่ชอบเนี่ยก็จะชอบเอามากๆนะครับจนเรียกว่าแฟนเดนตายเลยก็ว่าได้ เหมือนกับลัทธิครับที่ถ้าเป็นสาวกเนี่ยก็จะเชื่อสุดใจ แต่ถ้าเป็นคนที่ไม่เชื่อเนี่ยก็จะไม่เอาเลย และเหล่าบรรดาแฟนเดนตายต่างๆเนี่ยก็ชอบที่จะสร้างทฤษฎีเชื่อมโยงจักรวาลเข้าด้วยกันครับมาเชื่อมสิ่งต่างๆ หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ เช่นในคลิป Hellraiser ที่ผมเคยพูดไปนะครับว่ามิติที่ยาน Event Horizon ได้ไปเนี่ยคือมิติวงกตของเหล่าซีโนไบต์และลูกเรือของ Event Horizon เนี่ยได้ถูกเหล่า Pinhead กับบรรดาเหล่าซีโนไบต์เนี่ยทรมานในแบบที่ไม่สามารถจินตนาการได้เลย และเมื่อไม่นานมานี้ครับผมได้มีโอกาสไปได้ยินทฤษฎีที่น่าสนใจมากๆทฤษฎีหนึ่งนะมาจากเพื่อนของผมเอง มันเป็นทฤษฎีที่เชื่อมจักรวาลของ Event Horizon เข้ากับจักรวาลของเกมเกมหนึ่งครับ นั่นคือ Warhammer 40k Disclaimer นะครับ ส่วนตัวแล้วผมไม่เคยเล่นเกมหรือ Tabletop เกมในแฟรนไชส์ Warhammer มาก่อนเลย แม้แต่เกมเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นข้อมูลที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะเป็นข้อมูลที่ผมได้มาจากการแปลบทความต่างๆนะครับ แล้วก็คลิปวิดีโอสรุปเนื้อเรื่องของ Warhammer 40k เท่านั้นนะครับ หากข้อมูลผิดอะไรยังไงเนี่ย อันนี้ผมก็ต้องขอโทษล่วงหน้าไว้เลยนะครับ ถ้าถามว่าเหล่าบรรดาแฟนในตายเนี่ยคิดทฤษฎีนี้ขึ้นมาได้ยังไงนะครับคำตอบนั้นเนี่ยเราสามารถเห็นได้ตลอดทั้งเรื่องใน Event Horizon เลยแหละครับ จากเหตุการณ์การหายสับสูญไปของยาน Event Horizon นะครับและการกลับมาจากมิติอันบ้าคลั่งของยานอวกาศลำนี้ มันดันไปเหมือนกับเหตุการณ์ในจักรวาลของ Warhammer 40k นี่สิครับ ในจักรวาลของ Warhammer 40k นั้นเนี่ยมันมีสถานที่ที่หนึ่งที่ถูกเรียกว่า The Immaterium หรือ The Warp อยู่ครับ ต่อจากนี้ไปผมขอเรียกว่า The Warp เฉยๆแล้วกันนะครับ The Warp นั้นเนี่ยคือมิติมิติหนึ่งครับที่มันซ้อนทับกับ Materium หรือ Real Space ครับพื้นที่4มิติของกาลอวกาศนะครับหรือก็คือมิติที่เราอยู่ในตอนนี้นะครับ The Warp นั้นแตกต่างจาก Real Space มากครับกฎฟิสิกส์ใดๆใน Real Space นั้นเนี่ยไม่สามารถใช้กับ The Warp ได้ ขนาดการวัดระยะทางตรงแบบยูคลิดเนี่ยยังไม่สามารถทำได้เลยนะครับ ซึ่งนั่นทำให้เห็นว่าระยะทางใน Real Space กับใน The Warp นั้นเนี่ยแตกต่างกันมาก ภายใน The Warp นั้นเนี่ยมันมีสิ่งที่เรียกว่า Psychic Energy อยู่มากมายมหาศาลเลยนะครับ ซึ่งเชื่อว่าพลังเหล่านี้เนี่ยล้วนแล้วเกิดขึ้นมาจากความรู้สึกนึกคิดของสิ่งมีชีวิตที่มีสติสัมปชัญญะมากมายทั่วจักรวาล แต่แน่นอนครับความรู้สึกที่ไม่ดีเนี่ยมันมีมากกว่าความรู้สึกที่ปกติหรือความรู้สึกที่มันดีอยู่แล้วนะครับ ด้วยความรู้สึกและความคิดอันต่ำทรามของสิ่งมีชีวิตทั่วทั้งจักรวาลมาอัดแน่นอยู่ใน The Warp นะครับ มันจึงทำให้ภายใน The Warp นั้นเนี่ยมีตัวตนใหม่เกิดขึ้นมา ซึ่งต่อมาเนี่ยตัวตนเหล่านั้นเนี่ยถูกเรียกว่า Chaos God ผู้ที่สามารถใช้ Psychic Energy ที่มีอยู่ทั่วใน The Warp ได้ตามใจนึกเลย และด้วยความรู้สึกด้านลบเหล่านั้นเนี่ยมันเลยทำให้ทั่วทั้ง The Warp เนี่ยเต็มไปด้วยความบ้าคลั่งและความวิปริตราวกับมหาสมุทรที่ไม่มีก้น จึงทำให้บางวัฒนธรรมของสิ่งมีชีวิตเนี่ยเรียก The Warp ว่าโลกใต้พิภพโลกหลังความตายหรือนรกเป็นต้น ในไม่นานนะครับหลังจากที่มนุษย์ได้เกิดมา มนุษย์เนี่ยได้รับรู้ถึงการมีอยู่ของ The Warp นะพวกเขาจึงเชื่อว่า The Warp นั้นเนี่ยคือคำตอบของการเดินทางในความเร็วที่ยิ่งกว่าแสง เป็นไงครับ เริ่มจะคล้าย Event Horizon ขึ้นมาหรือยัง อย่าลืมนะครับว่าใน Event Horizon เนี่ยรัฐบาลได้สร้างยาน Event Horizon ขึ้นมาเพื่อใช้ในการเดินทางในความเร็วที่มากกว่าแสง ถ้าใครยังคิดว่ามันก็ยังไม่ได้คล้ายอะไรมากขนาดนั้น ก็เดี๋ยวรอฟังกันต่อไปนะครับทว่าการใช้งาน The Warp นั้นเนี่ยมันยากลำบากครับ เพราะว่าเราไม่สามารถรับรู้ได้เลยว่า เมื่อเข้า The Warp ไปแล้วเนี่ยจะไปโผล่ที่ไหน มนุษย์นะครับจึงได้สร้างสิ่งที่เรียกว่า Navigator ขึ้นมาคอยนำทาง Navigator นั้นไม่ใช่สิ่งประดิษฐ์นะครับ แต่คือเหล่าบรรดามนุษย์ที่สามารถดึงพลังจาก Psychic Energy จาก The Warp มาใช้ได้ โดยพวกเขาจะใช้วิธีการมีปฏิสัมพันธ์หรือการเจรจาต่อรองกับเหล่า Chaos God ตนต่างๆ แน่นอนครับว่ามนุษย์นั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่อ่อนแอ โดยเฉพาะทางจิตใจ เหล่าบรรดา Navigator เนี่ยสามารถถูกเหล่า Chaos God นั้นควบคุมได้อยู่ตลอดเวลา การนำทางของ Navigator นะครับจะใช้วิธีการระบุตำแหน่งสถานที่ผ่านการไหลของกระแส Psychic Energy ราวกับการเดินทางผ่านกระแสน้ำในมหาสมุทร นอกจาก Navigator ที่จะคอยนำทางแล้ว มนุษย์ยังจะต้องใช้สิ่งที่เปรียบเสมือนกับชุดอวกาศสำหรับยานอวกาศอีกด้วยนะครับ และสิ่งนั้นเนี่ยถูกเรียกว่า Gela Field หรือ Gela Field Gela Field นั้นเนี่ยคือเทคโนโลยีที่ถูกสร้างขึ้นมาพร้อมกับ Warp Drive Gela Field มันเปรียบเสมือนกับเกราะที่คอยป้องกันทั้งตัวยานและลูกเรือจากสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายเกินกว่าจะบรรยายได้ภายใน The Warp Gela Field นั้นเนี่ยคือสนามพลังล่องหนที่ห่อหุ้มทั้งตัวยานพร้อมกับสภาพแวดล้อมสี่มิติโดยรอบตัวยานเอาไว้ แต่ทว่าแท้จริงแล้วเนี่ย Gellar Field นั้นเนี่ยมันไม่ใช่เทคโนโลยีครับ Gellar Field คือขอบเขตของความจริงรอบตัวยานที่เกิดขึ้นจากความฝันของเหล่าบรรดาผู้ใช้ Psychic Energy หรือว่า Psyker ที่ถูกทำให้โคม่าอยู่ภายในตัวยาน มันจึงทำให้รอบๆตัวยานนั้นเนี่ยเปรียบเสมือนกับ Real Space ซึ่งเหล่าบรรดาสิ่งมีชีวิตภายใน The Warp เนี่ยไม่สามารถผ่านเข้ามาได้ ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่ Gellar Field ทำงานผิดปกติ หรือปิดตัวลงด้วยเหตุใดก็ตาม ตัวยานลำนั้นเนี่ยก็จะเจอกับจุดจบที่น่าหวาดกลัวเหล่าบรรดาสิ่งมีชีวิตใน The Warp เนี่ยจะกรูเข้ามาฉีกกระชากตัวยานราวกับขนม และทำทุกอย่างเพื่อที่จะสามารถสูบจิตวิญญาณของเหล่าลูกเรือทั้งหมดได้ เป็นไงครับ เริ่มจะเหมือนกับ Event Horizon ขึ้นมาหรือยัง ใน Event Horizon นะครับ มิติบ้าคลั่ง ยานที่ต้องการจะเดินทางในความเร็วที่มากกว่าแสง กลับออกมาตายหมด ส่วนใน Warhammer 40k นะครับ มนุษย์ที่ต้องการจะเดินทางในความเร็วที่มากกว่าแสง ไปเจอมิติที่บ้าคลั่ง ถ้าไม่เปิด Gellar Field ก็ตายหมด กล่าวโดยสรุปนะครับ ถ้าทฤษฎีนี้เป็นจริงตามความคิดของผม เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน Event Horizon นั้นเนี่ยเกิดขึ้นเพราะตัวยาน Event Horizon เนี่ยไม่ได้มีการติดตั้งสิ่งที่เรียกว่า Gellar Field เอาไว้ ซึ่งมันเนี่ยจะคอยคุ้มกันตัวยานจากสิ่งมีชีวิตที่อยู่ใน Immaterium หรือ The Warp ที่ Event Horizon ไปเยือนนั่นเอง แต่ด้วยสาเหตุอะไรบางอย่างครับ ตัวยาน Event Horizon นั้นเนี่ยสามารถกลับออกมาจาก The Warp ได้ และด้วยพลังงาน Psychic Energy ที่มีอยู่หนาแน่นภายใน The Warp นั้นเนี่ยจึงทำให้ตัวยาน Event Horizon เนี่ยกลายเป็นสิ่งมีชีวิตขึ้นมานั่นเอง ดรเวียที่มีความผูกพันกับยาน Event Horizon เหมือนพ่อลูกเนี่ย ประกอบกับว่าตัวเขาเนี่ยเป็นผู้คิดค้น Warp Drive ขึ้นมา มันจึงทำให้ดรเวียเนี่ยรับรู้ถึงการมีอยู่ของ The Warp และการมีตัวตนอยู่ของ Chaos God ดรเวียนะครับโอบรับพลังของ Psychic Energy เอาไว้ และได้กลายเป็น demon ผู้ที่รับใช้ Chaos God ในที่สุด เขาจึงสามารถกลับมาจากความตายได้ผ่านประตูมิติ เพราะอีกชื่อหนึ่งของ The Warp ก็คือ Underworld หรือโลกหลังความตายนั่นเองครับ ต่อมาจะเป็นข้อโต้แย้งที่ผมสามารถคิดได้นะครับจากทฤษฎีนั้น ข้อโต้แย้งอันนี้เนี่ยผมนึกออกแค่เรื่องเดียวนะครับ นั่นคือความเหลื่อมล้ำของเวลาครับ โดยถ้าดูจากตารางเวลาของ Warhammer 40k แล้วเนี่ย และเมื่อเรานำมาเปรียบเทียบกับเนื้อเรื่องของ Event Horizon แล้วเนี่ย ผมคิดว่ามันดูแปลกๆอยู่ครับ ในโลกแห่งความเป็นจริงแล้วเนี่ย Event Horizon ได้หายไป 7 ปี ซึ่งถ้าเทียบกับในตารางที่ผมโชว์ขึ้นมาเนี่ย มันจะเท่ากับ Event Horizon จะอยู่ใน The Warp เนี่ยประมาณ 7 สัปดาห์หรือประมาณ 1 เดือน ซึ่งในระยะเวลา 1 เดือนนั้นเนี่ย ถ้าเอาตามตารางนี้จากการเหลื่อมล้ำของระยะเวลาภายใน The Warp เนี่ย Event Horizon เนี่ยคุณจะสามารถเดินทางไปได้ไกลกว่า 5,000 ปีแสงแล้วนะครับ ซึ่งถ้าระยะเวลา 3 สัปดาห์ใน The Warp เนี่ยสามารถคิดเป็นระยะทางได้ 5,000 ปีแสงจริง 7 สัปดาห์เนี่ยก็จะคิดเป็นระยะทาง 10,000 ปีแสงกว่าๆครับ แต่ทว่าจากดวงอาทิตย์ถึง Proxima Centauri เนี่ยมันแค่ 4 ปีแสงเองครับ ซึ่งหมายความว่า Event Horizon นั้นเนี่ยไม่ควรจะไปโผล่ที่วงโคจรของเนปจูนครับ แต่มันควรจะไปโผล่แถวเนบิวลาแมงมุมครับที่อยู่ห่างจากโลก 10,000 ปีแสง อันนี้ก็เป็นการสรุปแล้วก็การตีเลขแบบหยาบๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมากนะครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับข้อมูลของยาน Event Horizon และทฤษฎีความเชื่อมโยงกันของจักรวาล Warhammer 40k ส่วนตัวแล้วผมชอบมากๆเลยครับ ผมไม่สนนะครับว่ามันจะเชื่อมกันหรือไม่ แต่ที่ผมสนเนี่ยมันคือสิ่งที่ทำให้ทั้ง2 community นี้เนี่ยเกิดการเคลื่อนไหวนะครับ คอยหาข้อมูลตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้างนะครับ มาหักล้างกันอยู่ตลอดเวลา ซึ่งผมมองว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับ แล้วทุกท่านล่ะครับคิดว่าทฤษฎีนี้เนี่ยมันจริงแท้ขนาดไหนกันบ้าง สามารถพูดคุยแสดงความคิดเห็นได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ ใครที่ชอบคลิปแนวนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าใครท่านใดมีตัวละครในดวงใจอยากให้ผมทำสรุปข้อมูลสไตล์ The Codex เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้ด้วยเช่นกันนะครับ สำหรับวันนี้ครับ The Codex ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้วันพรุ่งนี้เป็นวันที่ดีกว่าเดิมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ